สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมซึ่งคลิปนี้เราอยู่กับเกม Minecraft นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมา PVP Minecraft กับช่อง BWCD TV นะครับผม นี่ครับผมดูของแต่ละอย่างในมือสิครับ โอ้แหลกแหลก นกแก้วไป
ระวัง
เนี่ยนะครับผม
Oh no Oh no Oh no
และนี่คือหน่วยบริการของผมเองนะครับผม
ค่าอะไรนะ
นี่คือหน่วยบริการของผมเองนะครับผมดูแต่ละคนครับ คนนี้สกัดมุมสูงนะครับผม คนนี้สกัดมุมต่ำ คนนี้สกัดมุมล่าง ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมา PVP กันนะครับผม ซึ่งจุดที่เราจะไป PVP ก็นั่นก็คือ ตรงนี้นั่นเอง ฆ่าหมาเหรอ ฆ่าหมาเหรอ
VP กันเลยไหมล่ะ
ฆ่าหมาเหรอ
<laughs> Yeah, boy.
ตีหมาทำไม
โอ้ ย มา PVP กัน
มาดิ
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 มันเห็นนายนะ ว้าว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  จุด จุด อ้าว
เอ้ยพี่หมี
โอ้
มาดิ การ PVP ยังไม่จบ
พี่ก่อน เอามาเกิดอะไรตรงนี้ ตามแล้วเหรอตามแล้วเหรอ เป็นไร โอ้ย อ้า
รู้ว่ามีกุมารทองแล้วจะโหดหรือไง
มันมี ของติดของดี
รู้ว่ามีกุมารทองแล้วจะเทพหรือไง
โอ้ ย
วันนี้เลย
ไป เลย วู้
อ่า
เออ
เราจะไม่รู้จักคำว่า
นี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ้
โล่ทรายทอง
นี่ดินี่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  ตูม
ไอ้ทีอะไรของมัน
โอ้ใกล้ตายแล้ว
กินทำไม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 
โอ้ เออ
กินทำไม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 
เออเออ นี่ก็ วู้ โอ้ย
กินทำไมกินทำไมกินทำไม
โอ้ย มาแล้ว พี่พี่พี่ อีดี ได้ ไป เอ้ย ได้ ฮัลโหล
สเปอร์อะ
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ
ทำไม
มา
มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้โจมตีแบบอัปเปอร์คัตด้วยว่ะโหดแล้วไง
ไม่โหดเหรอ
โอ้โห
โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ โนโหดเหรอ ใกล้
โอเคนะครับผมซึ่งตอนนี้เราได้เปลี่ยนแบบนะครับผมเพราะว่าตาที่แล้วมันเกิดปัญหานะครับผม ขอไหมวน
พร้อม
เดี๋ยว กินอะไรให้พร้อม
Quad.
ย่า ไอ้ฟันมันติดเอามาคัด
เล่นโล่เหรอเล่นโล่เหรอ อาวุธเหรอ
อาวุธปืนกล
โอ้ย อย่า
เจออาวุธสงครามย่า
เอาไป
นี่ คิปเปอร์นกเขียวอ่ะ น้องหมาจัดการมัน
จัดการได้ไงอ่ะ จะจัดการยังไง ฮะจะจัดการยังไง
เยอะๆๆเมื่อเจอน้องเขียว เจอคิปเปอร์ ติด hitbox
เล่นโล่เหรอ
ย่าย่าเอาฟันไป
เล่นโล่เหรอเล่นโล่เหรอ
ติดสถานะ
ไม่ไหวแล้ว โอ้ย ต้องการยาถอนพิษ โอ้ย
โจมตีจากระยะไกลนี่แหละ
เอ้ย เอ้ย สวัสดีครับ เล่นโกงเหรอ
ไม่ได้โกง
ขึ้นยังไงยังขึ้นยังไง
<laughs> อ่า
Hey, what happened?
ลงมา
ลงมาทำไม
เล่นโกงเหรอ ลูกดอกฟรี ย่าโอ้ไหวแล้ว
นี่มันต้องเจอน้อง creeper
อย่างนี้มันก็ต้อง
โอ้ no
Oh no Oh no
ฮ่าฮ่าฮ่าโลวิโลกันเหรอเออ แต่เราเจอโลกเขียว มันต้องเจอ creeper
โอ้
ใช้โล่ดิพี่ไม่ได้ใช้โล่นะเนี่ย
อ่ะถอดโล่ ถอดโล่มาพวกเราถอดโล่ก่อน อ้า อะไรอะไรอะไร ทำไร ไอเอาลูกธนูแบบนี้มาจากไหน เออ นี่นี่ ผ้าไหมนะ ไอตีหมาดิมันจะทำอะไรให้ดู นี่ดาบโลโพโรโพกัน กล้าสู้ยัง เฮ้ย เลียมา
เรียมาปัญญาเกิด
แบบนี้มันต้องทับคิว ไปไหน ไปไหน
อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ทำไมมันไม่เห็น เฮ้ย ยิงไม่โดนหรอก ขอเก็บลูกกระสุนหน่อย อยากลอง
มาดิพี่ทำเป็นโล่
ฮะไอมีโล่เหรอ
นี่พี่ทำเป็นป้อมเลยดู
ไป
นี่ทำเป็นป้อมเลย
ดี ยายหลับตาก่อน หลับตา ขอเตรียมบล็อกก่อน ขอบอกเลย ไอ ไม่มีวันสู้มันได้ ต้องขอเตรียมคอมมานด์บล็อกก่อน อยู่ไหนจ๊ะ
พี่ขออัดต่อก่อน
โอ้ยจะตีมันทำไม
โซรีเกโซรีเกโซรี
โอ้
ห้ามปรับ ฮ่าฮ่า ฮ่า Hey guys. เสียใจด้วยพี่วิโด ใจ
Hey guy. เอ้ามาได้ไงอะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าด้วยพลังแห่ง pickaxe พี่บอกว่าอย่าปรับไง
โกงอ่ะ
โกงไง
ไอ้มายืนตรงนี้
ให้แกะสีชมพู
ไอ้มายืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงเบสล็อกอะ
เลยเฮ้ยแกะสีชมพู
โอ้ยเดี๋ยว
เขียว
มันมาดี
ว่าดีอะไรมันจะขังพี่
โอ้ มันไม่ได้จะค้างมันมาดีออกไป เอา
คันใกล้ตายบ้างไหมนะพี่อยากถามจริง
มันมาดี
จะขังเหรอ ขังเหรอขังเหรอ
เอาไป
เย้ชนะแล้วโอ้เย่ เย่โอ้เย่เกเกเดคัชชา เย่
ทับพีทับ
เย่ เย่ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมซึ่งถ้าอยากให้มีคลิปหน้าต่อก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับผมซึ่งก็ไปติดตามช่อง BWCDTV ด้วยนะครับผม โอเคเราลาไปก่อนละสวัสดีครับ